เฮ้ยเอาคุณดูดปูหน่อยกินให้ถูกต้องต้องกินยังไงกินยังไงผมหยิบมาเลยผมกินมัน
ดูเลยเหรอ โอ้ย จริงๆจริงๆถ้าเกิดอยู่โรงแรมเนี่ยมันจะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับใช้มือได้ไหมอ่ะ
แต่ใช้มือได้นี่ไงใช้มือด้วยอ่ะ
ได้ครับผม ได้ครับผมนี่อยู่โรงแรมผมใช้มือกินส้มตำนะ
เข้าใจมือต้องนำมันกินต้องใช้มืออร่อยกว่าเอาแล้วยังไงต่อ
ผมก็แบ่งครึ่งครับผม
หักครึ่งก่อน หักครึ่ง
แล้วก็ดูดตัวมันก่อนครับ
เอาหนุ่มเอา
ไป
ผมลองดู
ผมชอบพี่ชอบไหมผม
ชอบครับชอบครับ คุณชอบกินน้ำปูไหมหรอ
แต่น้ำปูมันจะรสมันจะเขาเรียกว่าอะไรระทมกว่านี้อันนี้ยังสว่างกว่า
มันเหมือนเขาดองมาด้วยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนะแล้วที่เหลืออ่ะอันเนี้ย
อ่ะผมก็กินขาทีละอันทีละอัน
แล้วกินยังไงเนื้อมันดูดไม่ได้อ่ะ
ฮะมาด้วยเหรอ
ก็ดูดบ้างหรือไม่ก็เคี้ยวบ้างก็
เคี้ยวยังไงใส่ไปเลย
ว่ามันอร่อยนะ
เฮ้ยเสียงดังก๊อบเลยอ่ะ
อร่อย
เป็นเรื่องของวัยรุ่นแล้วล่ะ ไอเรา40นี่ฟันจะแตกเอาง่ายๆนะ
หาหมอฟันล่าสุดเมื่อไหร่
ผมไม่ได้ไปนานมาก
โอเค
ไม่รู้
จริงเหรอเนี่ยแต่แบบคุณเคี้ยวกรุบมากนะแล้วกลืนลงไปเลยเหรอเปลือกอ่ะ
ก็มีบ้าง
กินไป เฮ้ยมันกินได้แหละเขาคงกินกันได้อ่ะ
ว่านัวดีนะ
อร่อย